ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมและขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ munkonggadgetREVIEWS กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับผมมีอะไรดีๆมาแบ่งปันมาบอกกันนะครับ หากนักฟังคนไหนกำลังมองหา Dac/Amp อยู่แล้วก็วันนี้ครับผม Ikko Audio เขาได้ทำการปล่อย bundle ตัวใหม่ที่ต้องขอบอกได้เลยว่าสุดคุ้มเลยครับ นั่นก็คือ bundle Music Pad ITM ศูนย์ ห้า กับตัว Dock นั่นเอง ซึ่งไอตัว Dock ตัวนี้นะครับผมไม่ใช่หมานะครับ มันก็คืออุปกรณ์ที่ทาง Ikko Audio ใส่มาให้ใน bundle ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคราวหน้ามีคนถามคุณว่า เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร ตอบไปเลยว่ากำลังดูอุปกรณ์จากทาง Ikko Audio อยู่นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Dock ตัวนี้นะครับผมจะเป็นอุปกรณ์เสริมที่จะทำให้เราสามารถใช้งานกับตัวคอมพิวเตอร์ พี ซี ของเราได้อีกด้วย อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ต่างๆ มากมายที่น่าสนใจ มันจะเจ๋งยังไง เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันเลยครับ ในการออกแบบนะครับผมเขาก็จะออกแบบให้มันเป็นตัว DAC ที่คล้ายๆกับตัว dongle ซึ่งสามารถแปะติดกับตัวโทรศัพท์มือถือได้เลยครับ หากใครก็ตามใช้มือถือ iPhone อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องขอบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดสุดคุ้มเลยนะ เพราะว่าเขามีหัวแบบ Lightning ให้คุณด้วย ใครก็ตามที่ใช้ iPhone เนี่ยหายห่วงได้เลยครับ แค่ plug and play คือเสียบและใช้งานได้เลย ในรุ่นนี้ครับผมมีให้เลือกทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ Lightning สำหรับตัว iPhone หรือจะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C สำหรับ Android ครับในการออกแบบของเขานะครับผมด้านหน้าของตัว Dac Amp เนี่ยมันก็จะเป็นยางที่เอาไว้แปะกับด้านหลังของตัวมือถือของเรานั่นเอง ส่วนด้านล่างของตัว DAC นะครับผมก็จะมีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า และก็มีเป็นช่องเสียบสาย Lightning เพื่อสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงผ่าน Dac Amp ไปด้วยครับและด้านบนของตัว Dac Amp ครับผมก็จะมีช่องเสียบสาย balance สองจุดห้า อีกด้วยครับซึ่งด้านหลังของตัว Dac Amp ตัวนี้ก็ถูกหุ้มด้วยหนังเทียมและยังมีการบุโฟมเข้าไปทำให้ความรู้สึกในการสัมผัสนั้นพรีเมียมและยังช่วยลดความร้อนในเวลาที่เราฟังเพลงไปพร้อมกับการชาร์จแบตเตอรี่ครับโดยที่น้ำหนักของตัว Dac Amp จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด กรัมครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันบ้างดีกว่าครับ ผมว่าทางตัว Ikko Audio เขาให้อะไรเรามาบ้างครับ สิ่งที่เขาจะให้มากับเราในตัวกล่องเลยนะครับ นั่นก็คือสาย ยู เอส บี Type C แปลงเป็น ยู เอส บี Type A ครับผม และก็ยังมีสาย Lightning ที่แปลงเป็น ยู เอส บี Type A อีกด้วย แถมแถบกาวสลับไว้ติดกับตัวเครื่องอีกด้วยครับ และก็น่ารักมากๆเลยนะครับผม แถมเข็มกลัดโลโก้ Ikko Audio ที่แบบสวยงามมากๆให้เราอีกด้วย ปิดท้ายกันด้วยคู่มือการใช้งานครับตัวชิป DAC ของตัว Ikko Audio ITM ศูนย์ ห้า นั้นจะใช้ชิป DAC จากทาง Cirrus Logic ในรุ่น ซี เอส สี่สามหนึ่งเก้าแปด ถือว่าเป็น DAC เรือธงระดับ High-End ที่ใช้อุปกรณ์ชั้นนำที่มีค่า เอส เอ็น อาร์ สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เดซิเบล มาพร้อมกับกำลังขับที่ สองจุดหนึ่ง โวลต์ครับ จึงสามารถนำไปใช้สำหรับหูฟังขนาดเล็กและขนาดกลางได้อย่างสบายๆเลยครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว dock กันบ้างดีกว่าครับผมว่าสามารถทำอะไรได้และมีฟีเจอร์อะไรบ้างครับ ซึ่งตัว dock ตัวนี้นะครับผมสามารถนำมาประกอบร่างกับตัว Dac Amp ITM ศูนย์ห้า ได้อีกด้วยครับ โดยที่ด้านหน้าของตัว dock ครับผมก็จะมีพอร์ตสำหรับเสียบกับตัว Dac Amp ครับ โดยที่ข้างๆครับผมก็จะเป็นไมโครโฟนครับ ซึ่ง dock ตัวนี้มีเสียงไมโครโฟนที่ดีมากๆเลยครับ โดยที่ด้านซ้ายของตัว dock ครับผมก็จะมี ยู เอส บี Type A และ ยู เอส บี Type C ครับ ซึ่ง สอง พอร์ตตัวนี้นะครับผมจะใช้หน้าที่ในการทดแทนพอร์ตในการเชื่อมต่อครับ หากใครก็ตามที่ต้องการเชื่อมต่อพอร์ต Type C แล้วก็ก็ใช้เจ้าพอร์ตตัวนี้ได้เลยครับ สามารถใช้ในการชาร์จแบตมือถือได้อีกด้วยนะครับ และส่วนพอร์ต Type A เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ Flash Drive หรือว่า Hard Drive ต่างๆ ได้อีกด้วยครับ ในส่วนของตัวด้านบนของตัว dock นะครับผมก็จะมีปุ่ม mute ไมค์นั่นเองครับ และปุ่ม Control Volume ในส่วนของการ mute ไมค์ครับผมให้เรากดไปที่ตัวปุ่มแบบตรงๆเลยครับ หากไมค์ตัวนั้นเปิดอยู่เนี่ยไฟสถานะจะเป็นสีส้มครับผม หากว่าไมค์ตัวนั้นกำลังปิดอยู่มันจะไม่มีไฟแสดงสถานะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆสำหรับตัว dock ตัวนี้นะครับผมเมื่อเราเปิดเพลงแต่ไม่ได้เสียบหูฟังทิ้งไว้เนี่ยเสียงจะทำการเล่นผ่านตัวคอมพิวเตอร์ครับผม แต่ถ้าหากว่าเราเสียบหูฟังแล้วเนี่ยเสียงจะถูกบายพาสที่ตัว Dac Amp แทนครับ ในส่วนของเรื่องเสียงนั้น Ikko ITM ศูนย์ห้า นั้นจะเป็น Dac Amp ที่ให้รายละเอียดเสียงที่มีส่วนกลางที่โดดเด่นเป็นอย่างมากครับ ให้เสียงร้องที่มีความหวานขึ้นพร้อมกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เผยออกมาอย่างชัดเจน เสียงร้องมีความชัดถ้อยชัดคำ ตำแหน่งของตัวนักร้องนั้นจะอยู่กึ่งกลางบนเวที ซึ่งจัดได้ว่าพอเหมาะเลยครับ ในส่วนของเสียงย่านต่ำนั้นจะมีความกระชับ มีมวลที่พอเหมาะไม่มากหรือน้อยจนเกินไป พร้อมกับ speed ที่รวดเร็ว ปะทะและเก็บตัวได้ไวมากครับทำให้เวลาที่เราฟังเพลงที่มีจังหวะเร็วแล้วเนี่ยเบสไม่กระพือเลยครับ ส่วนเวทีเสียงนั้นถือว่าเป็นเวทีเสียงที่มีความกว้างกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด โดยเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นนั้นจะอยู่ห่างกันออกไปเล็กๆน้อยๆจัดเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ แบ่งแยกระหว่างแถวเครื่องดนตรีและนักร้องได้อย่างเด็ดขาดครับ ส่วนนักร้องนั้นจะอยู่ด้านหน้าขึ้นมาอีกแถวหนึ่ง อยู่บริเวณกึ่งกลางเวที ให้มิติเสียงที่โอบล้อมฟังสบายและไม่ลุกเร้าครับ ต้องขอบอกได้เลยว่า Ikko ITM ศูนย์ห้า นั้นถือว่าเป็น Dac Amp ที่มีคุณภาพเสียงที่สุดยอดมากๆเลยครับ ผมว่านอกเหนือจากเสียงที่มันสุดยอดมากๆของเจ้าตัว Dac Amp ตัวนี้แล้วนะครับ หากใครก็ตามกำลังมองหาความสะดวกสบายในการใช้งานพร้อมกับการใช้งานร่วมกับเจ้าตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าตัว MacBook แล้วเนี่ย เจ้าตัว Ikko Audio ITM ศูนย์ห้า บวกกับตัว Dock เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมขอแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานที่สะดวกสบายและคุณภาพเสียงที่ดีมากๆอีกด้วย ซึ่งทาง Ikko Audio เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถไว้วางใจได้ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เขาเอามาใช้ทำหรือว่าเสียงที่เขาจูนออกมาเนี่ยถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีมากๆเลยครับ โดยที่ราคาของตัว Ikko Audio ITM ศูนย์ห้า บวกกับตัว Dock นะครับผมจะอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง หากท่านใดก็ตามต้องการจะสั่งซื้อนะครับ ผมสามารถติดต่อมาได้ที่ทาง munkonggadget ออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท munkonggadget ดอท คอม หรือว่าหากใครก็ตามเนี่ยสะดวกการสั่งซื้อทาง Shopee ก็ซื้อทาง Shopee ได้นะครับ และเรายังมีสินค้าให้ลองที่หน้าร้านตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมไมตี้และก็เจ้าตัว Ikko Audio ITM ศูนย์ห้า ตัวนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังเพลงมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ